กดเดี๋ยวหาก่อน
อ่าเออได้ละได้ละ
เอ้ยไม่ใช่ เออก็เหมือนกันอะชวนเหมือนกันแหละ
คือมันต้อง request ทีละคนเหรอ
น่าจะใช่ใช่ ทำไมมันมืดวะ ทำไมมันมืดอะ
ใช้ฟิลเตอร์ก่อนค่ะ
แป๊บหนึ่งหาฟิลเตอร์แป๊บ
อ่ะ request ไปแล้ว
อะไรอะไรเนี้
สวัสดีค่ะทุกคนรอเพื่อนพร้อมก่อนนะคะ
โอ้โหพังมากอันนี้พังมาก อะไรเนี้ย หัวยังเปียกอยู่เลยอะ อะไรเนี่ย
โอ้ยผมมีอยู่แค่นี้เป่าแป๊บเดียวก็แห้งแล้วไหม
<laughs>
จะใช้อันนั้นตลอดเลยก็ได้นะไม่ติด
โคตรเท่อะหล่อเท่จัด
เขาไม่เห็นรับเลยอ่ะเรา request ไปแล้วนะไม่เห็นเขารับเลย
ได้แท็กไลน์ด้วยเหรอ อีอะไรอะเมื่อกี้
อ้าวทำ ไมน้องมินเข้ามาไม่ได้
มันมีฟิลเตอร์ที่ดีกว่านี้ไหมเนี่ย ถามจริง
อ้าวของทิ้งก็เข้าไม่ได้เห็นไหม
มาแล้วมิ้นมาแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว พี่วอนไหนบอก2 ทุ่ม
ไม่ใช่2 ทุ่มเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนเวลาไปเรื่อยๆนี่ไง
นี่ไง
เอาเหรอ
ไม่อ่านไลน์ไม่อ่าน
น้องมิ้นไม่อ่านไลน์นี่ไง
โอ้ยหนูยังไม่ได้ดู
ไลน์
หาฟิลเตอร์แบบ
ไม่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้
เย้
เย
ย้
ครบแล้วสวัสดีค่ะ
ทำไม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมมันฟิลเตอร์มันพังในขนาดนี้วะเนี่ย
วันนี้กลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ไลฟ์ไปตั้งแต่ ละคร on วันแรกและวันนี้วันสุดท้าย อ่ะให้โอกาสทุกคนได้เลือกฟิลเตอร์เป็นของตัวเองก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะ
มันไม่มีฟิลเตอร์อะไรดีๆเลยอะ
<laughs> มีคนทักว่าคนจะใส่เสื้อวันละกี่ตัว
ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จ <laughs> อาบน้ำเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง เออหัวเปียกเลยเนี่ยอื้อหือเดี๋ยวฟิลเตอร์อะไรเนี่ยน่าเกลียด ขอร้องดีๆเถอะ
อ่ะวันนี้ละคร on air วันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนอยากจะเชิญชวนทุกคนมาดูละครไปด้วยกันนะคะ
นะครับ
นะคะ
เอาฝากเลยเพื่อนทิ้งเพื่อนน้องมิ้นฝากแล้ว
<laughs>
หืม
วันนี้ก็จะเป็นการพูดคุยแบบที่ไม่มีสาระเหมือนเดิม
มาแบบไม่มี dialogue ด้วย
<laughs> ไม่
นอนสด
ไม่มีอะไรแค่อยากจะชวนทุกคนคุยก่อนจากกัน
เศร้า
<laughs> ร้องต่อดิร้องต่อเอาไม่ร้องเหรอ ไม่มีใครเข้าใจว่าคืออะไร
อะไรอ่ะ
ทำไมมันกระตุกไม่ได้ยินเสียงหมายถึงของทิ้งไม่ได้ยินเสียง
ไปแล้วหนึ่ง <laughs> ไปแล้วหนึ่ง
อ้าว
พี่เด้งหลุด
แล้วทำยังไงอ่ะ สวัสดีค่ะพี่เกต แป๊บนึงนะเชิญกระทิงก่อน
คือ โชว์อีกทีโชว์อีกที โอ้ฟิลเตอร์แบบ
เนี่ยคุณ
อะไรอ่ะพี่
ทำอะไรไม่เป็น
ไม่ได้ยินเสียงได้ยินแล้วอันนี้ได้ยินแล้ว
อะไรละโอ
เมื่อกี้ไม่ได้ยิน
ก็ว่าอยู่ทำไมเงียบจัง
เค
เออ
สวัสดีค่ะ
อี สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่เกตใช่ป่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคน
ขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคน
ขอบคุณครับพี่เกสโดยเฉพาะผมใช่ไหมครับ
<laughs> จริงเอ้ย
ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
<laughs>
วันนี้ละครของเรา
โอ้ยเพื่อน
จะเป็นยังไง รอติด
มันพูดอะไรไม่ได้จริงๆมัน spoil ไม่ได้คือพี่บีสั่งมาทุกคนทุกคนต้องโปรดเข้าใจนะว่าคือเรา
ใช่ ถูก
spoil ไม่ได้จริงๆ ให้ดูสดกั่น
ใช
เราก็อยากจะบอกนะรูปก็มีเต็มอัลบั้มแต่ก็ลงไม่ได้สักรูปเลยที่ลง
เยอะ
ปวดหัว
ไปนั่นก็คือเลือกแล้วเลือกอีกนะครับผมทุกคนอยากจะบอกให้นะฮะ
ลูกปวดหัวมากวันเนี้ย รอละครจบก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยลงรูปนะเพราะว่ามันเยอะมาก
คือพอละครจบนะทุกคนอย่าบล็อกเรานะฮะเพราะว่ามันคงจะลงกันเยอะมากๆนะฮะ
บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนว่าเอ๊ะทำไมจะงงว่าแบบละครจบแล้วแล้วลงรูปไม่หยุดเพราะว่ารูปเยอะมากขออนุญาต
คืออะไรพี่ทิง ไม่ได้
กระทิง
ครับ
พูดคุยกับคนอื่นบ้าง
สวัสดีครับผมกระทิงครับผม
โอ้โหฮัลโหลเพื่อน
ไม่คือไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
คือ จะแนะนำตัวอย่างนี้ไหมสวัสดีครับผมกระทิงขุนณรงค์ประเทศรัฐครับอย่างนี้ไหมเอาอย่างนี้ไหมฮัลโหล
ผม อายุแล้วผมจะเล่าเรื่องชีวิตผมให้ฟัง
อ่าไหนเล่ามา
ไม่ได้
อะไรครับ
ไม่เอา วันนี้ตอนจบใช่ไหมครับใช่แหละ
เอ้า พราวมุกจบแล้วอย่าดูแคนรักสลับชะตาต่อนะคะทุกคน
อืม
ดีมากครับ ต่อยอดกัน
<laughs> ชวน
อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
เออวันนี้ก็
เออ
อันนี้คือเราตั้งใจว่าอยากมาชวนทุกคนใช่ไหมให้ดู พร้อมกัน
ใช่ถูกค่ะ
ใช่
และเดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะเราจะไปทวิตเตอร์กันต่อนะ <laughs> เราทำหลายภารกิจมาก
อันนี้กี่โมงแล้วเนี่ย อีก10 นาที
ตอนนี้
2 ทุ่ม
อีกที
ทุ่มห้า
อย่าลืมนะครับผมติดแฮชแท็กพราวมุกตอนจบด้วยนะฮะ ลืมนะฮะไปปั่นกันนะฮะเราจะปั่นให้เละเลยครับ
นี่ผมจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟัง
อ่าน
ไป
พี่มิ้นท์อายุเท่าไหร่คะ
อายุ22ค่ะ ไม่อะไรอ่ะ
อยากรู้อะไรถามมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ผมจะถามให้
เออ
เป็นพิธีกรเหรอ
ตอนนี้เห็นแต่ธงชาติ
คือคอมเมนต์อ่านไม่ได้อะมันมองไม่เห็นนะ
น้องมิ้นคุยบ้าง
ครับ
มันมองไม่เห็นนะ
แค่นั้นขอบคุณครับน้องมิ้นคุยบ้าง
พี่เพื่อนหนูคุยอยู่พี่เพื่อนสวัสดีค่ะ
ไปน้องมิ้นไปน้องมิ้นต้องพูดแล้วน้องมิ้นไป
พูดไปเรื่อยเล้ยอ่ะ
วันนี เราจะได้เห็นฉากน่ารักน่ารักของคุณมารุตและน้ำเพชรที่เราชอบมาก
ใช่
ฉันเชียร์อยู่
<laughs>
เราดู
<laughs>
พี่ลานเหมือนกันนะคะ
ใครอายุมากที่สุดในสี่คนนี้
พี่ลานต้องโดนค้อนวันเนี้ย
กระดิ่งค่ะ
ไม่น่าเอาจริง
ค้อน
ไม่มีค่ะ
เอาใหม่ดิเอ้ยจริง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 
ค่ะ
ขอทวนคำถามใหม่ขอทวนคำถามใหม่ใครอายุมากสุดในนี้
ไปเถอะ
ใครอายุมากที่สุดในสี่คนนี้
ใครนะ
ลองทายมาสิ
ไม่มีค่ะ
ไป
อายุเท่าๆกันแหละค่ะทุกคน
ไอ้ยทิงเกิด4 มีนาป่ะใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เออ39ป่ะ39ป่ะ
39ครับ
เฮ้ย
ทำไมหรอ
บัว
เราไม่มีอะไรไม่มีอะไร
พี่บัวสามอะไรครับ
ฮะ
<laughs>
จำพศไม่ได้แล้วอะว่าเกิดพศอะไรอะค่ะ
อ๋อ 39เนี่ยใกล้ๆกัน
ไม่สามสองว่าสองว่าไม่สองหรอกมั้งคงไม่สองเนาะ
ไม่บอก
เลขสามเลขสามแน่ๆเลย
เราไม่คุยกันเรื่องนี้ตัวเลขเป็นเพียง
<laughs>
ไปไป
อายุเป็นเพียง
เปลี่ยนเรื่อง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 
ขอโทษครับ
เรารู้สึกไร้สาระมากเลยกับการที่เราคุยอะไรกัน
ก็เขาถามว่า
เนี่ยน้องมิ้นมีสาระสุดแล้วน้องมิ้นจะพูดอะไรครับ
โอ้โหย
พี่ทิง พี่ทิงสูงเท่าไหร่ 191 ครับ
ไร้สาระสุด
ใช่กระทิงสูงมากจนทุกคนตัวเล็กอ่ะ ผู้ชายยังตัวเล็กกันเลย
เออทิงเป็นลดความสูงเลยนะคือรู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ได้ตัวเล็กขนาดนะแต่พอยืนกับกระทิงคือแบบตัวโคตรเล็กเลยอะ
คือตอนนี้มุ่งมาทางลดน้ำหนักอยู่ครับเลยยังไม่รู้ส่วนสูง
<laughs> สูงไม่น่าลดได้ปะ เออ
แต่น่าจะไม่โตแล้ว มีละครคู่กันให้ดูไหมนะ
โอ้ยอย่าโตแล้วพอแล้วพักก่อน
พักก่อนให้ผม แทงเวก EP 15สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
แล้วเราจะไปทวิตกันกี่โมงเดี๋ยวเราไปทวิตกัน 2 ทุ่มใช่ไหม
สองทุ่มกว่าๆแล้วกันนิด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 
สองทุ่มนิดๆละกัน
เดี๋ยวเรา
ละคร
ใช่
ไปทวิต 2 ทุ่มนะครับ
ออน 20:20
ทำไมถึงชื่อกระทิงครับ
เราสิคะกระทิงทำไมถึงชื่อกระทิงคะ
อันนี้คือเราถามบ่อยมากผมคือแม่ผมกลัวเป็นกระเทยครับแบบ เขา
ฮะ
จริงๆนะ
ทำไมอ่ะ
อะไรคือกระทิง
อันนี้ไม่ได้แกล้งเลยนะคือเขาแบบว่า เหมือนลูกคนสุดท้ายอยากให้เป็นผู้หญิงไงบ้านที่มีผู้ชายสี่คนแล้วเออเป็นพี่ชายหมดเลยแล้วก็เขาไปขอทิง แต่ว่าทิงเกิดมาหน้าเหมือนผู้หญิงก็เลยต้องแก้เคล็ดอะไรเงี้ย
อยากเห็นรูปตอนเด็ก
นี่
อืม
เลยอะ
ไม่ให้ดู
หน้าเหมือนผู้หญิง
<laughs> กลายพันธุ์มาก
เท่ว่ะ
เท่อะขอดูตอนจบไม่ไหวแล้วค่ะ
เท่ว่ะกระทิง
ทำไมชื่อพลครับ อ๋อไม่มีไม่มีอ่านเล่น
ใช่เหรอมั่ว
ไม่มี
<laughs> โคตรมั่วเลย เอ้ย <laughs> ถามประวัติอะไรครับเนี่ย
ไฮภูมิ ไฮครับภูมิครับ
อายค่ะ
ไฮไฮ
แฟนอินเตอร์เยอะมากให้กาย
ผู้กำเมืองได้เกาะ ได้น้อยเดียวครับ
คือมองไม่เห็นคอมเมนต์นะตอนนี้ฮัลโหล ทำไงดีอะ
ผมกำลังสนุกกับคอมเมนต์เลย
ไม่คือบางอันก็อ่านไม่ออกด้วย
เออ <laughs> ไม่อยากให้จบเลยค่ะ
<laughs> แบบว่า ภาษาอะไรไม่รู้
<laughs> ผมจะพยายามอ่านนะครับ จะทิ้ง please smile for me
นี่ว่าไป
นี่เอาไปหนึ่งที <laughs> ครับ ผมไม่รู้ผมว่าทำอะไร
อ้าว
หลังๆเริ่มถามเองตอบเองแล้วพี่ทิง
เอา โอ้ใครคือน้องชายของฉันจากอินโดนีเซียฉันรักคุณพี่ชาย ก็ได้
ก็
ผมอ่านสวัสดีครับฉันมาสวัสดีฉันมาจากมาเลเซีย
Hi from Malaysia Cambodia
อืม
มีหลายประเทศมากครับผม
ดีมาก
เยอะมากเยอะ
ครับ ครับ
International fans
มาก
อืม
ทุกๆคนอินเดียก็มีโอ้โห Hello
ลัน
เยอะมาก
สมัยไว้หมด
I love you guys
Hi guys, thank you for your support.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Sending love over for you guys.
น้องมิ้นไม่ได้ติดไวเลสหรือไงทำไมไม่พูดอะไรเลยพี่ไม่เข้าใจ
ไม่เชียร์หนูไง
<laughs>
พี่ไม่เข้าใจอันนี้คือพี่ไม่เข้าใจเลยแบบพี่
แต่น้องมินพูดซิน้องมินพูดซิแล้วน้องมินพูดอะไรก็ได้
สวัสดีค่ะ
ไม่เอาหวัดดีดิเอาไม่เอาหวัดดี
เออ เล่าชีวิตตั้งแต่เด็กให้พวกพี่ฟังหน่อยดิแบบอยากฟัง
อะไรพี่ทิง
ไม่เห็นไม่พูดเลย
<laughs>
พูดครับพูดครับฮัลโหล
ดีมากครับดีมากครับ
ไฮไฮ
แค่เนี้ย
ดีมาก
อย่าลืมดูพราวมุกนะคะตอนจบค่ะ
ดีมาก
อยากให้แต่ละคนอัปเดตรูปตอนที่ถ่ายไว้ครับ
เนี่ยแต่เอาจริงๆนะคือตั้งแต่แบบว่าไปเกาหลีแล้วว่ารูปเนี้ยปล่อยออกไปอ่ะก็คือก็รู้แล้วว่าพี่ตาเป็น <laughs> เห็นปะ
ใช่
เออ
ใช่
ไหนว่า คือชุดมันได้อะ <laughs> โอ
เอ้ อ ขอกำลังใจทำการบ้านหน่อยตั้งใจทำการบ้านนะครับ
เจ็บจริง พี่มิ้นเป็นคนภาคอะไรคะใช่ปะอ่านไม่ผิดใช่ไหม
ใช่ เป็นคนภาค
ภาคอะไรคะ
น้องมิ้นภาคอะไรน้องมิ้นเป็นคนภาคอะไร
ภาค
ฮะ
อีสาน
ภาคอีสาน
ในกระปุกมันชอบ
ไหนว่าอีสานเนี่ย
เด้งเหรอ
ว่าบ่ได้ บ่ได้ดอก
นี่
เหรอว่าพอได้เหรอ
พี่ทิ้งสอนนี่พี่ทิ้งสอนนี่
แต่ฟังรู้เรื่องใช่ปะ
ไม่ได้
ไงกระทิงกระทิงพูดได้กระทิงแบบเก่งละ
ไหนกระทิงต้องพูดภาษาอีสานไหนเออโชว์สิ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยสักนิดนึง
ยังไม่ได้
เอ๊ะ
ไม่เอา
<laughs>
ยังไม่ได้
เขิน ไม่เอาเขิน
แย่แล้วเดี๋ยวแม่ตีนะ
<laughs> เดี๋ยวต้องไปเรียนก่อนเดี๋ยวจะไปเรียนอีก ตอนนี้ไม่ได้เขิน
เมื่อกี้มีคนบอกว่าให้ทุกคนอัปเดตผลงานที่กำลังถ่ายอยู่หน่อยว่ามีอะไรบ้าง
เอาเริ่มสิ
กริบ
ใครก่อนคะ เงียบริบ
กริบ
อ่ะ
ก็ของบัวก็มีอ้อมฟ้าอบดินค่ะที่ถ่ายอยู่ ใช่แค่รักสลับชะตา on air อยู่นะคะ
ตบมือ
นั่นแหละ
<laughs>
อ่ะคุณ
กลิบเรียบกลิบครับของผมนะครับเรื่องเก็บแผ่นดินกับคู่เวรนะครับยังไม่ปิดกล้องเลยครับยังไม่ปิดกล้องจริงๆยังถ่ายต่อไม่ได้ครับ ก็รอครับอีกนิดเดียวก็ได้ชมแต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ อดใจนิดนึงฮะ ครับผม
ของผมก็มีแคนรักสลับชะตาครับเล่นกับพี่บัวแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายทำนะครับก็ทางช่อง3เนี่ยฝากด้วยนะครับ
เขาก็รู้แล้วไหมทิ้งว่าทิ้งเรื่องอะไรอ่ะ
ตบมือเล่นได้เร็วมาก
ฮะ
เรื่องนั้นอ่ะเขาก็รู้แล้วปะ
อืม
ชื่อ
บอกชื่อเร็ว
เออ ไอ้ค่อยฮักเจ้า
นี่
แต่แค่รักษาจะตามบอยนะครับก็ทิ้งเล่นได้เร็วมากผมสุดยอด
คือมันไกลตัวผมมากเลยนะผมรู้สึก
เมื่อวานดูเจ็บคอแอบพี่ถิง
เฮ้ย เฮ้ยดี
เออที่
เล่นดีมากโอ้ชมชมเลยชมตรงนี้เลยเล่นดีจริงๆเออชมเลยอ่ะโอ้โหสุดยอด
ต้องเวลาค่ะ
เฮ้ย
ใช่เล่นดีเล่นด
ขอบคุณครับเพื่อนเลิฟี
อืม
พี่น้ำตาลชอบแถมผมครับเรื่องนั้น EP เมื่อวานนี้คือแบบแถมล้วนๆเลย
เอ้ยชอบมาก
คือเขาแถมอ่ะ
ชอบมากเลย
คือพี่ตาแบบเดินมาเตะเลยเงี้ยงงไปหมดเลย
เฮ้ยแต่ก็ว่าอยู่เฮ้ยทำไมมันเหมือนจริงวะ <laughs> แต่แบบเฮ้ย อืมได้อะ
แล้วมีไดอะล็อกอันหนึ่งที่บอกว่าอะไรนะบอกว่าอย่าทำบ้านพังนะบ้านพังมึงโดนแน่แต่เขาก็เล่นเอง
และอันนั้นคือถีบบ้านจริงปะ
จริงที่ถีบฝาบ้านแล้วเขาก็ด่า
คือจริงๆตอนมันไม่ได้อยู่ในบทใช่ไหม
ใช่แต่ว่าทีก็โวยวายแล้วมันไปโดนฝาบ้านพอดีอย่างเงี้ยเขาก็เลยด่า
เออ
ไม้แขวนเสื้อตีทิ้งอีกเงี้ยโอ้โห
แล้วนี่น้องมิ้นฝากยังเนี่ยน้องมิ้นเนี่ย
อ่าน้องมิ้นน้องมิ้น
ค่ะ
<laughs> น้องมิ้นยังไม่ฝากเลยเนี่ย
เออ
รอ ของมิ้นมีรักแท้แค่เกิดก่อนค่ะแล้วก็คือเธอค่ะ
ขอโทษครับ
รักแท้ถ่ายเสร็จแล้วแต่ว่าคือเธอยังไม่เสร็จน่าจะปีหน้า
อืม
โอ้รักแท้ถ่ายเสร็จแล้วเหรอรอด
ถ่ายเสร็จแลู้วค่ะเพิ่งปิดกล้องไปเองพี่บัวตอนแรกติดโควิดแบบว่าเหลือ3 คิวอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้
อืม อืม
เหมือนกันเลยอ่ะเราก็สามคิวเหมือนกันแต่ยังไม่ปิดเลย
แล้ว รอค่ะ
เออ
รอดูคุณเป็น ตำรวจหรือทหารนะ คุณเป็นอะไรนะคุณเป็นตำรวจหรือทหารนะ
ทหารปะ
ทหาร
เพื่อน
ทหารทหาร
อ๋ออ๋อเออเออ
อืม ไป2 ทุ่มแล้ว
2 ทุ่มแล้ว
สองทุ่มแล้วแล้วไงต่อ
เราจะไปเล่นทวิตไหมเฮ้ย
บอกลา
ต้อง
ทุกคนไปปั่นทวิตเตอร์
วันนี้
ทวิตไปดิ
วันนี้รู้สึกเหมือนไม่ได้ชวนคุยอะไรกับแบบ ทุกคนเลยอ่ะคือแบบว่างงๆอ่ะ
เออ
เราก็งงเหมือนกันนะก็เลย <laughs> ก็อยากชวนทุกคนให้เห็นหน้าเห็นตาเรานะครับก่อนที่จะไปดูละครตอนจบคืนนี้อะไรอย่างนี้
อืม
อืม
ใช่
ใช่แล้ว
ก็ฝากละครด้วยนะคะตอนสุดท้ายแล้ว
ไหน เออพูดซิพูดซิเออพูดซิสาระหน่อยพูด
เออ
ฮะ
หน่อยไปเลยเลยพูดหน่อยเร็ว
ไม่
พูดหน่อย
ไม่เธอพูดสิ
เออ
เฮ้ยใครแกนนำเร็วพูดเร็ว
ให้กระทิงพูดดีกว่าให้กระทิงพูดดีกว่า
อืม คือตอนนี้น้องน้องมิ้นหมุนแล้วนะน้องมิ้นหมุนแล้วนะ
น้องมิ้นหมุนแล้วอะเลยเหลือเราสามคนแล้วเนี่ย
<laughs> บ้านหมุนแล้วนะน้องมิ้นอ่ะตอนเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีอีกเรื่องหนึ่งอ้าวน้องมิ้นหมุนอยู่จะฝากว่าน้
เออ
<laughs>
อง น้องเพิ่งหัดเล่นทวิตเตอร์
เออฝาก ใช่
อ๋อน้องมิ้นเหรอ เร็วๆไป retweet หน่อยจะได้แบบว่าไปฟอลไม่เห็นเลย
เออแล้วแม่น้องมินก็ทักมาบอกว่าสอนน้องเล่นทวิตหน่อยนี่ก็บอกว่าเดี๋ยวขอเชิญน้องมินก่อนแป๊บนึง
ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่ง
ทำไมล่ะ
ไปแล้วหนึ่งคุณรุ้จะรักน้ำเพชรตอนไหนคะ
อ้าวแบตหมด
เดี๋ยวไปดูนะครับ
วันนี้แหละครับ
แล้วหรืออะไรอ่ะทำไมเร็ว
วันนี้แหละครับวันนี้ยังไงก็ต้องรักแล้วล่ะครับใช่ไหม
ครับไม่งั้นไม่มีแล้วครับ
ไม่รักก็ละครไม่จบหรอป้า
<laughs>
อืม
ต้องรักแล้วนะ
ต้องรักแล้วครับ EP นี้
เออเออ
มาบูเฮมาบูเฮคืออะไรครับมาบูเฮ
โอ้แบบหมด
อ่ะ มาแล้วได้ไง
แบตหมด
หมดตอนจบไปพอดี
โอเคอ่ะก็เมื่อกี้บอกว่าน้องมิ้นเล่นเพิ่งเล่นทวิตเตอร์ก็เลยจะให้น้องมิ้นฝากทวิตเตอร์หน่อย
ครับ
นะนะกดติดตาม
ให้ทุกคนไป เออ
อ๋อ
เล่นเป็นยัง
ชื่อทวิตเตอร์อะไรครับ
โพสต์เป็นอย่างเดียวอะพี่บัวตอนนี้ให้คุณแม่ช่วยสอนอยู่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โพสต์
ไม่ต้องสอนไม่ต้องคุณแม่ค่ะ
นี่ต้องให้จาน
เอาไว้ว่าน้องมินนะครับเข้าไปที่แฮชแท็กพราวมุกตอนจบให้ได้นะแล้วอยากเขียนอะไรน้องเขียนไปเลยนะเขียนเต็มที่เลยนะ
เออ
ขอเข้าแฮชแท็กให้ถูกก่อนถ้าเข้าไปได้แล้วก็สุดยอดแล้วจริงๆ
ได้ค่ะ โอเค
และทุกครั้งที่จะรีทวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องมีแฮชแท็กพราวมุกตอนจบด้วยนะ
เออ
โอเคค่ะแล้วก็แฮชแท็กพราวมุก
อืม
EP 15ใช่ไหมสองอัน
ไม่ใช่ตอนจบ
ตอนจบเลย
เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ตอนจบแล้วตอนจบแล้วพราวมุกตอนจบ
แค่แฮชแท็กแล้วก็พราวมุกตอนจบ
โอเคค่ะ
ที่เสียชีวิต
สู้ๆน้องมิ้นพี่เป็นกำลังใจให้
ที่แล้ว
ขอบคุณมากค่ะพี่พล
โอ้กระทิงอย่าทำเซียนโหเพิ่งมาเซียนตอน EP 5โถเอ้ย
<laughs>
โถเอ้ย
แล้วพอเขาทวิตเป็นนะโอ้โหเขาทวิตใหญ่เลยนะ
พี่ก็ว่าทำไมไม่มีคุยกับที
ทวิตใหญ่เลยคนเนี้ย
ผมรู้แล้วว่าต้องทำยังไง
ทวิตไม่หยุดเลย เออ
ประมาณเหมือนกันนะ เอาไปเอามาผมก็เหมือนจะติดนะ
เออมันหนุกดิ จะ เอาไปเอามาจะเอาดีทางนี้แล้วเนี่ย <laughs> ใช่ไหม
<laughs>
เออ โอ้
ไม่แต่สนุกดีที่แบบว่ามีคนคุยเรื่องละครด้วยอะไรเงี้ย
ย
อืม
อืม
ใช่
โอเค
โอเค
ครับ
เอาไปกินน้องมีฝากอยู่นะฝากไอจีไอฝากทวิต
ก็
เออ
เตอร์จำชื่อไม่ได้เหรอ
ชื่ออะไรนะ
มินรันนี่แหละค่ะ MINTRAN
เอาเป็นว่าน้องมิ้นไปโพสต์อะไรก็ได้ที่แบบว่าเหมือนแสดงตัวตนในแฮชแท็กพราวมุกตอนจบนะเดี๋ยวพี่จะไปกด
ชื่อไอจีเหรอ
ได้ค่ะ
follow เองโอเคไหม
อืม
เออโอเคนะตามนั้นนะ
เดี๋ยวเราจะหาแล้วหนูเอง
โอเค
โอเคค่ะงั้นก็
ทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับแฮชแท็กพราวมุกตอนจบนะครับ
เท่านี้ ค่ะแล้วก็อย่าลืมไปด้วยกันนะคะ 20:20
ไปเจอ กันใน Twitter เอ้ยนี่คุณ save อะไร save live เป็นไหมเนี่ย มันเป็นใช่ไหม
ต้องทำยังไงอ๋อ
เป็นไหมเนี่ย เอาฮัลโหลเอ้ยเอาเป็นว่ากดยังไงก็ได้ให้มัน save อ่ะเผื่อคนที่ดูไม่ทันเขาอยากดูอะไรอย่างงี้
อืม
เป็นไหมเนี่ย
ไม่น่า
เคย save เคย <laughs> เคย save อยู่อ่ะ
ไม่ตอนนี้มัน ไม่เหมือนเดิมนะมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนหน้าตานิดนึงมันก็อาจจะงงๆหน่อยแต่ก็กดได้ถูกแล้วกันโอเคป่ะ
อ่า ก็ถ้ากดถูก
พี่บัวสู้
ก็ถ้ากดถูกทุกคนก็จะได้เจอ
กดไม่ถูกก็หายไปเลยอ่ะ กดไม่ถูกก็หายไปเลยนะครับ
อืม
มันจะเก็บไว้24 ชั่วโมงเหรอ
ไม่ใช่มันต้องอะไรสักอย่างไปกดดูอะไรทำไม่ได้แล้ว
อืม
อ่าอ่าได้เดี๋ยวลองดูค่ะงั้นก็เนี่ยบอกแล้วว่าให้คุณเป็นคนแบบเริ่มต้นเราทำไม่เป็นก็อยากจะให้เราลอง
ความหวังนะครับ ไม่ถ้าคุณไม่เกิดการเรียนนี่จะมาทะเลาะกันตรงนี้ไม่ได้นะ <laughs> คือไม่เกิดการเรียนรู้เนี่ยคุณไม่ได้นะไม่เกิดต้องเรียนรู้นะฮะไปครับผมทุกคนไปดู
อืม
ค่ะ
ละครกันดีกว่าแล้วก็อย่าลืมปั่น Twitter กันด้วยนะครับผมย้ำอีกทีนะครับพราวมุก อะไรวะแฮชแท็กพราวมุกตอนจบนะครับ
ค่ะ ก็ฝากติดตามละครพราวมุกด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามมาจนถึงตอนจบนะคะ ก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากพราวมุกเอาไว้ในความทรงจำของทุกคนด้วย
ครับผมก็ ขอบคุณแฟนคลับ ทั้งชาติด้วยนะฮะ <laughs> ไป
ไป
โอเค
go Twitter แล้วเจอกันใน Twitter ไป go
ค่ะ เจอกันค่ะบ๊ายบาย
เจอกันครับ
บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกัน